ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรยุทธ์ โอ พี นะครับ แล้วก็อยู่กับผมเองครับแอลนะ วันนี้ก็จะมาพามา เอ่อดู damage ดูการโจมตีดูระยะของตัวอีเวนท์ทุกตัวที่มีในเกมนะตอนนี้นะครับผมที่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์นะนี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะนี่นะครับ ทั้งในพงใน part ด้วยนะมั้ง ก็เดี๋ยวจะพามาดูหมดเลยนะครับอ้าวไม่ใช่ part นี่นี่ อ่า part นี่นะครับนี่นะครับ part ตรงนี้นะเนี่ยพามาดูหมดเลยนะโอเคก็นี่ด้วยนะโอเคก็ถามว่าเอ้ยแล้วพี่มีทุกตัวครบเลยเหรอวันเดียวไม่ใช่นะครับก็ <laughs> อยู่ๆก็ตะคอกนะงงโอเคก็เดี๋ยวพามาดูนะครับตัว damage ทุกตัวแล้วก็ตัวระยะทุกตัวนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะว่า damage โจมตี damage เท่าไหร่อะไรยังไงนะกับเอ่อ ไม่ใช่แอปนะครับก็คือลิงก์ของทาง Freedom นะนี่นะครับอันนี้นะครับก็ มาดูที่ เอ่อ ผมอาจจะเปิดเจ็ดจอนะมันอาจจะ lag หน่อยนะเพราะปกติเปิดจอเดียวนะถ้าไอ้นี่นะถ้าแบบว่าผมอัดวิดีโอนะโอเคก็มาที่ตัวแรกนะ Epic นะ กับไอตัวเลปิโนน่าจะเป็น buff ไม่ระยะก็ damage นะ ก็อยู่ไหนเอ่ยอันนี้นะครับ ก็อ่า นี่นะครับวางหกร้อยนะเริ่มต้นอ่า buff ระยะนะครับ Ranger นะระยะโอเค buff ระยะประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ นะก็ประมาณนี้นะครับตัวแรก ไปดูกันที่ตัวที่สองเลยเด้อ ไปดูกันที่ตัวที่สองนะครับตัวที่สองเป็นพี่หมีนะครับอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ buff ระยะเท่าไหร่นะ buff ระยะ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับมาดูไอ้ตัว buff ระยะอีกตัวนะครับ อันนี้ buff ระยะหรือ buff damage อ่า buff ระยะนะ หนึ่งจุดสองสี่ เท่ากันนะโอเคก็ตามนี้นะ ก็ไปดูที่ตัวพี่หมีเฟดดี้นะครับหมีเฟดดี้เล่นกีตาร์ อยู่ไหนเอ่ย มันจะเป็นระดับ rare ระดับ rare อยู่ไหน ระดับ rare เนาะไม่ใช่ระดับ rare เฮ้ยก็ rare ฟ้าเหรอ อ๋อนี่ไง โอเคนะครับตัวที่สองมานะครับอ่าราคาวางเจ็ดร้อยนะก็ damage ร้อย สองร้อยนะครับการโจมตีเป็นซิงเกิลนะ damage เดี่ยวนะ บอกเลยครับตัว damage เดี่ยวกากทุกตัวนะ <laughs> ทำใจไว้เลยนะครับโอเคก็ไปดูตัวต่อไปนะครับเป็น อ่าโรงเตี๊ยมชิก้านะ ถือระเบิดนะครับโรงเตี๊ยมชิก้า อ่านี่นะครับโรงเตี๊ยมชิก้าอ่าระดับ mythic นะครับราคาวาง สองพัน เอ้ย พันสอง ทุย พันสอง นะครับ โอเคก็ damage สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะก็ตามนี้เลยนะเลเวลถึงเลเวลสี่นะ การโจมตีเป็น splash นะโอเคความเร็วโจมตี ศูนย์จุดห้า นะ ไม่ลืมลืมดูตัวเมื่อกี้นะ เดี๋ยวขออนุญาต ผมขออนุญาตดูกลับไปดูตัวเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะ ก็อาจจะต้องกอคลิปเอานะ ถ้าผมอาจจะแบบพูดหรือทำอะไรที่มันดูน่ารำคาญไปนิดหรือช้าไปหน่อยนะ โห damage หนึ่งโอ้โหหนึ่งวิโอ้โหโจมตีสองร้อยอือไม่ดีไม่ดี ตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ นายอำเภอฟ็อกซี่นะ ก็ฟ็อกซี่ตาบอด อ่านายอำเภออยู่ระดับนี้นะครับ ก็การโจมตีเป็น single low นะ single ทุย single low single slow นะครับ ก็คือตีแล้วจะ slow นั่นเองนะ การโจมตีหนึ่งวินะครับ <coughs> damage ยี่สิบถึงยี่สิบห้านะครับกับค่าวางห้าพันนะครับ แล้วก็ราคาสูงสุด damage สูงสุดก็คือหนึ่งพันนะ โอ้โห แต่ละตัว มันอาจจะ lag หน่อยนะครับ เพราะว่าผมเปิดเจ็ดจอนะ ปกติเวลาอัดวิดีโอเปิดแค่จอเดียวนะ ไม่รู้ว่าเสียงจะกระตุกหรือเปล่า แล้วก็มาถึงนี่นะครับ Overlord นะ Overlord Freddy โอเค ฝันร้ายนะครับ นี่นะครับ เดเดโดโดนะครับ ราคาวาง หมื่นเจ็ดพัน นะครับ การโจมตีเป็น splash นะครับ อ่า นี่นะครับ ราคาวางทั้งหมดนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ เอ้ย damage สูงสุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสี่ นะครับ เป็น splash เอ่อ มีตัวที่เก่งกว่านี้ไหมเอ่ย ไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังเป็น splash นะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างอ่อนนะ ค่อนข้างอ่อนในความคิดผม ค่อนข้างไม่เชิงว่าค่อนข้างอ่อนนะครับ คือมัน มันไม่เชิงอ่อนนะ คือมันไม่เหมาะกับฝันร้ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะดีก็ได้นะ แต่มัน end game damage แค่พันสองร้อยอะ end game พันสองร้อยประมาณวิหนึ่งก็ประมาณตีได้ประมาณสองทีนะครับ สองทีครึ่ง สองทีครึ่งก็ประมาณสองพันสี่นะ ก็มีตัวที่ damage ดีกว่าสองพันสี่ไหม หนึ่งวิ หนึ่งวิสองพันสี่อ่ะ อันนี้ตี ยี่สิบที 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 พันสี่ ไอตัวนี้พันสี่ ไม่รวม buff นะครับ พันสี่ ไม่รวม buff พอๆกันเลยนะ แต่มันเป็น damage เดียวนะ อันนี้ก็โอเคนะ ถ้าเพิ่ม buff เงาก็เป็นสองพันสี่ เอ้ย สองพันแปดต่อวินะ โอเคก็ ผมอาจจะพูดผิดไปก็ได้ ใครจะไปรู้ ต้องรอดูตอนมีนะครับ ก็มาดูที่ เอ่อ พี่หมีตัวนี้แล้วกัน สามหมื่นคอลอยนะ โอเค อยู่ในระดับแดงนะ ก็ค่าวางห้าร้อยนะครับ การโจมตีเริ่มหนึ่งร้อยนะครับ ค่าวางห้าร้อย สูงสุดอยู่ที่สามร้อยนะครับ ระยะสิบห้านะครับ cooldown ศูนย์จุดแปดนะ โอเค ไม่เหมาะ ไม่เหมาะซื้อแน่นอนนะครับ เอ้ย ลืมดูการโจมตีเลย โอ้ ไม่รอบคอบเอาซะเลยนะเราเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย ขอดูใหม่อีกทีนะครับผม การโจมตีเป็น single farm ฮะ ผมอ่านผิดเหรอ single farm เทกับต้อง เทกับต้องใช้ โอ้ยแหลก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  single farm ใช่ไหมเอ่อ เอ อาร์ เอ็ม ฮะ อะไรคือ single farm วะ เอ้ย อะไรอ่ะ ฟาร์มเดี่ยว แล้วมี damage อย่าบอกว่าเป็นตัวฟาร์มเงินเหรอ ดี พี เอส สามร้อย อ๋อ มันมี ดี พี เอส มีอะไรบอกด้วยนะครับ คืออะไรยิงแล้วได้เงินเหรอ หรือยังไงอ่ะ พี่เอาผมงงเลยนะครับ ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ โอเคก็ไปดูที่ตัวต่อไปนะครับ ก็คือไอตัวนี้นะ ใช่ไหม ใช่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  ผมจำมันได้ ผมจำมันได้ นี่นี่ ผมหวังไอตัวนี้มากเลยนะ หนึ่งแสน หนึ่งแสน tower coin เลยนั่นน่ะ ราคาวางห้าร้อยเองครับ damage เริ่มต้นสามร้อยหรอ ใช่ไหม อุ้ย ไอตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ผมรู้สึก ดี พี เอส พันสองร้อยนะครับ อื้อหือ เอาเรื่องนะครับ เอาเหลือง เอาเหลือง เอาเหลืองนะครับ เอาเหลือง ดี พี เอส นะครับ หนึ่งพันสองร้อยนะครับ โอเค ไปดูอีกตัวแล้วกัน ไปดูมันม่วงนะครับ มันม่วงมันโหดกว่าหรือไม่ เอ่อ มันม่วง ดี พี เอส สี่ร้อย โห อย่างนั้น ดี พี เอส โหดมากเลยนะครับ แต่ว่า ดี พี เอส โหดมากเลยนะครับ แต่ว่าเหมือนจะค่าอัปเกรดแพงไปหรือเปล่าใช่ไหม มัน มันเริ่มต้นได้แล้วมันก็ end game ได้ด้วยนะ ราคาวางห้าร้อย ใช่เหรอ ไม่ใช่ ราคาวางสี่พันนี่ เอ๊ะหรือห้าร้อย ไอเราก็ไม่ค่อยอ่าน อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเข้าใจด้วย แต่ขอดู แล้วขอดูตัวอย่าง ราคาวางหกร้อย เฮ้ย อย่าบอกราคาวาง ราคาวางห้าร้อยจริงๆอ่ะ เอ้ย ราคาวางห้าร้อยจริงๆหรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ งงไปด้วยกันนะครับ กับตัวนี้นะ โอเคก็ โหเป็นตัวที่โหดมากเลยนะ ถ้ามัน ละศูนย์จุดสี่ ดี พี เอส damage เริ่มต้นสามร้อย ราคาวางห้าร้อยน่าจะห้าร้อยครับ ทูดาว เดี๋ยว ผมแปลอีกรอบก่อน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยแม่นภาษาอังกฤษเท่าไหร่ Single farm อีกแล้วนะตัวเนี้ย ซึ่งมีราคาในการวางเออจริงด้วยครับ splash splash farm เลยนะตัวเนี้ย อันนั้นซิงเกิลนี้ splash โอ้โหแล้ว splash splash เริ่มต้นห้าร้อยราคา damage โอ้โห ศูนย์จุดเจ็ด วิ เวอร์มากนะครับ ตัวนี้ต้องมีนะครับ ระดับใช้นี่ให้ได้ โอ้โห สุดจริงๆนะครับ อืม สุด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 เหมาะกับที่ผมคาดหวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ กับตัวนี้ ไปดูต่อนะครับ ไปดูต่อ เอ่อเหลืออีกสองตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะ รู้สึก ปืนเอนโดนะ ก็ตัวนี้แพงไปหน่อยนะ ผมไม่มีหวังหรอก แล้วก็ไม่อยากหวังเลย อีกสองตัวนะ เมื่อกี้คัดไปนิดนึงนะครับ ก็มาต่อกันสองตัวนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวล่าง ตัวล่างตัวฟรีนะครับ ราคาวาง สองพัน นะครับ เป็น splash นะครับ damage เริ่มต้น หกร้อย นะครับ สองวินะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ splash ระยะสั้นไปหน่อยนะครับ cooldown โห ดี พี เอส splash แปดร้อยนะ โอเค มาดูตัวเติมนะครับ ตัวสุลต่าน ตัวสุลต่านกันนะครับ สุลต่าน สุลต่านของอีเวนต์นี้แล้วเป็นตัวสุดท้ายตัวปิดนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า นี่นะครับ เอนโด ปืนเอนโดนะครับ ไอตัวเนี้ยค่อนข้างมีบทบาทเล็กเยอะอยู่พอสมควรนะกับเอนโดมาดูกันนะครับ เป็น splash เอ้ยเป็นทุยซิงเกิลนะครับ ระดับ end game นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่พันสอง สองพันห้าร้อยนะครับ สองพันห้าร้อย อืม Max ดี พี เอส อะไรคือ Max ดี พี เอส อ๋อ อาจจะบวก buff บวกอะไรเงี้ยเหรอ ใช่บอ Basic อ๋อ Basic นี่คือเริ่มต้น อ๋อ คือ และอันนี้คือ ดี พี เอส ที่แบบว่าไม่ไม่รวม buff แต่ว่าเป็นทุกเวลนะครับ อ๋อ เข้าใจละ Max Power อ๋อ เนี่ย Max Power ประมาณนี้นะครับ ดี พี เอส Max นะ ประมาณนี้นะ โอเคก็พามาดูแค่นี้แล้วกันเนาะก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ลิงก์เว็บไอ้ดูตัวละครแต่ละตัวนะ น้องอยากดูอะไรสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ สามารถดูได้นะ โอเค วันนี้ก็จากลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe สามารถคอมเมนต์สอบถามอะไรได้หมดเลยนะครับ อยากจะแลกตัวละครอะไรกับผมก็สามารถทักมาแลกได้นะครับ อยากแลกอะไรไหม อยากอะไรไหมอะไรเงี้ย ก็ทักมาได้นะครับ ผมก็ทิ้ง เอ่อ ชื่อเฟซไว้ใน เอ่อ ช่องหลักนะครับ โปรไฟล์หน้าช่อง YouTube แล้วนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ บายครับผม